ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ในงาน COMMART แล้วนะครับ จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เดี๋ยววันนี้adpok พามาเดินดูนะครับ ผมว่าร้านขายคอมเนี่ยนะครับจะมีการ์ดจอรุ่นไหนแล้วก็ราคาไหนกันบ้างนะครับ ก็จากการที่แอดเข้ามานะครับ ผมก็จะมีการคัดกรองที่ละเอียดนิดหน่อยนะครับ ก็จะมี ให้ เปิดใบรับรองกับผมการฉีดวัคซีนนะครับ ก็คือให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการคัดกรองอุณหภูมินะครับ ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครแบบ ไม่อยาก เสี่ยงคนเยอะนะ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้านะ คนจะค่อนข้างน้อยนะ แต่ถ้าช่วงบ่ายลงไปถึงเย็นคนจะเยอะมากเลย ผมแนะนำให้มาช่วงเช้าดีกว่านะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ มารับใบปลิวนะครับ ผมแวะตลอดเลยนะครับ ผมกับ น้องๆ เอ็ม ซี นะครับเดี๋ยวเราจะมาถาม บูธ ไอ ที City กันดีกว่านะครับว่า ราคาการ์ดจอขายราคาเท่าไหร่นะผมจะราคา ถูกหรือว่าราคาแพงนะเดี๋ยวผมขอหาบูธก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธ
ครับ
Speed Gaming นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามรุ่นการ์ดจอแล้วก็ราคาการ์ดจอกันนะครับ ว่าที่บูธ Speed Gaming เนี่ยมีการ์ดจอรุ่นไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเริ่มจากตระกูล สิบหก ซีรีส์เลยครับพวก หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super อะไรเงี้ยครับพี่
ครับครับอ่ามีมีจำหน่ายอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้เนี่ยหนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ
หนึ่ง
บาท
หนึ่งหกห้าศูนย์
นะครับ
เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท ครับแล้วก็อ่าถ้าเป็นถัดรุ่นถัดไปจะเป็น หนึ่งหกศูนย์ ก็จะเริ่มที่
หนึ่งหกหกศูนย์
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับ
หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะครับพี่
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีมีรุ่นอย่างเช่น หนึ่งหกศูนย์ Super หนึ่งหกศูนย์ Ti เนี่ย อันเนี้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อ่าแพงขึ้นอีกพันหนึ่ง
โอ้ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ เพราะว่าตามท้องตลาดทั่วไปส่วนใหญ่จะประมาณ สองหมื่น up เลยนะผมถ้ามาในงาน
ครับ
COMMART นี่คุณจะได้ราคาต่ำกว่า สองหมื่น ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ โอเคต่อมาเลยครับพี่มีรุ่นไหนบ้างครับ
ใช่ ครับอ่าทีนี้พอเข้าหลัก สองหมื่น จะเป็นรุ่น สองศูนย์หกศูนย์ แล้ว อ่า
อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์
ครับ สองศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ นี้เริ่มต้นที่ สองหมื่น กับอีกเก้าร้อย บาท
โอ้ สองหมื่นเก้าร้อย บาทผมเพราะว่า
ใช่
ใน Shopee จะอยู่ราคาประมาณ สองสามสองห้า นะครับ ประมาณนี้
อ่า แล้วก็ไปเป็น สองศูนย์หกศูนย์ Super อ่าขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
สองศูนย์หกศูนย์ Super
อ่า เป็น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับทุกคน
ครับผม อ่า ทีนี้ก็ขยับไปเป็น สามศูนย์หกศูนย์ เลย
โอเค ต่อมาเป็น สามศูนย์หกศูนย์นะครับมาลุ้นราคากัน
ครับสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
สองหมื่นห้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อยโอ้
ครับ
ถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าในตลาดตอนนี้น่าจะ
คุ้มมาก
สามหมื่น up เลยนะครับแต่ถ้าคุณมาในงาน
ครับ
COMMART ที่บูธ Speed นะครับผมคุณจะได้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ซึ่งถ้าคุณไปซื้อใน Shopee นะครับ ในงบ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย คุณจะได้แค่ สองศูนย์หกศูนย์ กับ หนึ่งหกหกศูนย์ Super
ใช่ครับ
นะ
ใช่
อ่าครับ ต่อมาพี่
ครับ อ่า ถัดไปก็จะเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti
สามศูนย์หกศูนย์ Ti
Ti อ่า เป็น สองหมื่นเก้าพันเก้า เก้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยโอเคครับผม
ครับผม อ่าแล้วก็ไปเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์เลย
โอเคครับข้ามมาถึงสามศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วนะครับ
อ่าสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อ่าเดี๋ยวเข้าหลักสามหมื่นแล้วถ้าเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะ
อ๋อ ครับก็ถือว่าราคาดีนะครับผมเพราะว่าในช่วงประมาณ
ครับผม
สามหมื่น ถ้าหาซื้อตามร้านค้าปลีกทั่วไปที่ไม่ใช่งาน Commart
ครับ
คุณจะได้ราวๆสามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับถ้ามาในงาน
อ่าครับผม
Commart คืองบประมาณ สามหมื่นห้าพัน คุณได้สามศูนย์เจ็ดศูนย์เลย
อ่าใช่แล้วก็ถัดไปเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์
นะครับ ต่อมาครับผม
Ti
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
อ่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย
สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับผม
แปดพันเก้าร้อยอ่าครับอ่าทีนี้ทีนี้ไปเข้าหลัก สี่หมื่นแล้ว
หลักสี่หมื่นนะครับ
สี่หมื่นก็จะเริ่มต้นที่สามศูนย์แปดศูนย์ครับ
สามศูนย์แปดศูนย์
อ่าสามศูนย์แปดศูนย์เนี่ยจะเริ่มที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย
สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยโหคุ้มมากเลยนะครับ
ครับ อ่าครับผม แล้วก็ไปเป็นสามศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับผม
สามศูนย์แปดศูนย์ Ti
อ่าก็ไปอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นกับอีกเก้าร้อยบาท
ห้าหมื่นเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับโอ้ใคร
ครับ อ่าเข้าหลักห้าหมื่นแล้ว
จะหาการ์ดจอไปอัปเกรดให้เครื่องคอมตัวเองนะครับบูธปิดก็น่าสนใจมากแล้วก็
ครับ อ่า ตัวท็อปสุด
เงื่อนเงื่อนไขอ่าเอ้ยยังเหลือเหลือตัวท็อปสุดท็อปสุดโอ้
อ่า เงื่อนไข อ่ายังมีตัวท็อปสุดตัวหนึ่งก็คือสามศูนย์เก้าศูนย์
มีหลายรุ่นเลยนะเนี่ย
อ่าใช่สามศูนย์ศูนย์ตัวท็อปสุดเลยครับก็ไปอยู่ที่เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
แล้ว สามศูนย์เก้าศูนย์ตัวท็อปสุด เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทโอ
เก้าร้อยบาทอ่าเฉียดแสนเลยตัวนี้
โอเคครับแล้วเงื่อนไขนี่คือจำกัดไหมครับว่าต้อง
อ่า อ่าหนึ่งคนต่อหนึ่งการ์ด
หนึ่งคนต่อหนึ่งการ์ด
ใช่แต่ว่าจะเป็นจะเป็นแค่ช่วงแบบว่าช่วงโปรโมชั่นนะคือเปิดขายเป็นช่วงๆ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าแบบคุณลูกค้าเดินเข้ามาแล้วไม่ได้อยู่ในช่วงที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยก็คือต้องประกอบ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ fix ว่าต้องประกอบแบบว่าอ่าทั้งเซ็ตขนาดนั้นก็คือเอาแค่แบบว่า
อ๋อ
มีมีเป็น
คุณจะใช้ Pentium ก็ได้แต่จับใส่สามศูนย์เก้าศูนย์นี่ได้ป่ะ
หลักๆเอ่อไม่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 อาจจะต้องสมดุลกันหน่อยแต่ว่าไม่ได้ประกอบว่าอาจจะต้องแบบมีทั้งเคสมีทั้งอะไรเอาแค่แบบว่าสักห้าส่วนก็ได้ครับ
อ๋อต้องสมดุลใช่ไหม อ๋อคือผม
อ่าซี พี ยู บอร์ดแรมการ์ดอ่าประกอบประกอบกันอ่าใช่ให้มันครบรวมกันได้ได้ก็แค่บังคับประกอบแค่นั้นครับเจ็ดสิบสองหรือว่าอะไรก็มีหมดครับผมสามารถใส่ได้
อ๋อไม่ต้องเป็นเครื่องก็ได้ ขอแค่เป็นอะไร ก็ได้เหมือนกัน อืม แล้วที่ว่าเป็นเป็นช่วงๆนี่คือเป็นเป็นเป็นเวลาไหมครับเป็นรอบรอบรอบไหนบ้างอ่า
ก็จะเปิดเป็นรอบครับใช่เปิดเป็นรอบอย่างรอบเที่ยงรอบเที่ยงรอบบ่ายครับผม
รอบรอบเที่ยงนี่คือเงื่อนไขยังไงครับ
ก็หนึ่งคนต่อหนึ่งใบเหมือนกัน
หนึ่งคน
อ่าต่อหนึ่งใบเหมือนกันแล้วก็รอบบ่ายรอบบ่ายนี่ก็หนึ่งคนต่อหนึ่งใบเหมือนกันอ่าแล้วก็รอบเย็น
หนึ่ง หนึ่งใบ อ๋อโดย โดยโดยที่ไม่ได้บังคับประกอบ
ไม่ได้บังคับประกอบครับก็คือซื้อต่อใบได้เลย
รอบบ่ายแล้วก็รอบเย็น
แต่ว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งใบนะ อ่าครับผม
อืม รอบรอบบ่ายประมาณได้ไหมว่าบ่ายไหนบ่ายสามเนาะ
ประมาณบ่ายสามใช่ประมาณบ่ายสามแล้วก็หกโมงเย็นเลย
อ่ารอบเย็นโอเค
ครับผมก็จะอีกรอบหนึ่ง ครับหรือว่าจะดูในไลฟ์ก็ได้เรามีเรามีไลฟ์ของสปีดเขาก็จะขายตลอดเลยไลฟ์ขายตลอดก็นั้นก็ก็ขายหนึ่งคนต่อหนึ่งชุดเหมือนกัน
อ่า อืมอืม
ครับผมได้เหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆเลยนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธต่อไปเลยครับผมครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธ Advice แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันนะครับว่าบูธ Advice เนี่ยมีการ์ดจอรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่รุ่น สิบหก ซีรีส์กันเลยนะครับตอนนี้นะครับ สิบหก ซีรีส์ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ตอนนี้หนึ่งหกห้าศูนย์ตัวธรรมดาอยู่ประมาณหมื่นสองร้อยครับพี่
หกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยครับผม
สองร้อย ครับผม
ต่อมาครับ
ก็หนึ่งหกห้าศูนย์ซุปเปอร์อยู่ประมาณหมื่นสี่เก้าร้อยถึงหมื่นห้าเก้าร้อยครับแล้วแต่รุ่น
ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วแต่รุ่นนะครับ
ครับ หนึ่งหกหกศูนย์ Super อยู่ประมาณหมื่นแปดเก้าร้อยครับ
หนึ่งหกศูนย์ S
ใช่ครับ
หนึ่งแปดเก้าร้อยนะครับ ต่อมาครับ น่าจะเป็น สองพัน ซีรีส์ใช่ไหม
สองพันซีรีส์สองศูนย์หกศูนย์อยู่ที่หมื่นเก้าเก้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช่ไหมครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยโอเคครับ
ใช่ครับ
ต่อมาเลยครับ
แล้วมาเป็นเอ่อพวกสามศูนย์หกศูนย์ครับสามศูนย์หกศูนย์สตาร์ทที่สองหมื่นสามถึงสองหมื่นเจ็ด
สามศูนย์หก เริ่มต้น สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นเจ็ด
ใช่ครับ
พันถึง
แล้วแต่รุ่นนะพี่
แล้วแต่รุ่นนะครับ
ใช่ครับ
ต่อมาเลยครับผม
สามศูนย์หกศูนย์ Ti
สามศูนย์หกศูนย์ Ti ครับผม ราคาเริ่มต้น
เริ่มที่สองหมื่นหกพันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
ถึงสามหมื่นเก้าร้อยครับ
ถึง สามหมื่นเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
ครับผม ต่อมาสามศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์สตาร์ทที่สามหมื่นสองเก้าร้อยพี่
สามหมื่นสองพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
ครับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
ก็แล้วก็จะเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์
Ti
Ti นะครับผม
สตาร์ทที่สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยครับ
สตาร์ทที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
สามศูนย์แปดศูนย์
สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ
สตาร์ทที่สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยครับพี่
สตาร์ทที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย
สามศูนย์แปดศูนย์ Ti
สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับผม
สตาร์ทที่หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หก
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพัน บาท
เจ็ดพันเก้าร้อยพี่
อ๋อเจ็ดพันเก้าร้อย โอเค
ครับผม
ต่อมาครับผมน่าจะเป็น สามศูนย์เก้าศูนย์
สามศูนย์เก้าศูนย์นะพี่
นะครับ ครับผม
สามศูนย์เก้าศูนย์สตาร์ทที่แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยครับ
แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทแล้วก็ถ้าลูกค้าแบบ
เก้าร้อยบาท
walk in เข้ามานี่การ์ดจอที่เหลือขายนี่ประมาณรุ่นไหนบ้างพอจะทราบไหมครับ
อะไรนะพี่
การ์ดจอที่แบบถ้าถ้าเดินมาปุ๊บมีของให้เลยนี่จะเหลือรุ่นไหนบ้างครับ
ค่ายแดงพี่
ค่ายแดงไหมค่ายเขียว
ใช่ค่ายเขียว
พากันซื้อ
หมดไวมากครับ
หมดไวมากครับผมรุ่นไหนขายดีสุดครับค่ายเขียว
ก็เป็นสามเจ็ด Ti ครับ
สามเจ็ด Ti
ใช่ครับ
อันนี้จำกัดหนึ่งคนต่อหนึ่งการ์ดเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์
ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีบังคับประกอบก็คือ
อ่าไม่มีครับซื้อได้เลยหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์
แล้ว ต่อต่อต่อวันนี้จำกัดไหมว่าต้องปล่อยออกกี่ใบ
อ่าจะมีแค่ตอนเช้าที่เติมของไว้แล้วก็หมดแล้วหมดเลยพี่
อ๋อคือหมดแล้วหมดเลยคือ
ใช่ แนะนำให้มาตอนสิบโมงตรงเลย
ตอนตอนตอนเช้านี้จำกัดไว้กี่ใบ
อ่ามีเท่านี้เลยอ่าจะมีแบบสต็อกเท่านี้เลยพี่ก็คือหมดแล้วหมดเลยพี่
อ๋อหมดแล้วหมดเลยเนาะแล้ว
ไม่ได้มีเติมครับ
แล้วก็พวกค่ายแดงล่ะครับพวก อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ราคาประมาณเท่าไหร่
หกพันหกร้อยที่อยู่ประมาณสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยแล้วไม่มี เอ็กซ์ ที ล่ะ
ไม่มีที่อยู่ประมาณสองหมื่นเก้าร้อยพี่
สองหมื่นเก้าร้อยแล้วก็
โอมาจากที่คือสามหมื่นสามสามเก้าร้อยเนี่ยนะพี่
สามหมื่นสามเดี๋ยวอ๋อ
คือคือตรงนั้นแหละพี่
อ๋อ
ที่ผมแจ้งเมื่อกี้คือ เอ็กซ์ ที ครับ
อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับบูธเอาไว้ก็จะมีการ์ดจอแล้วก็รุ่นประมาณนี้ก็สามารถมาเดินหาซื้อได้เลยนะเดินหาไม่ยากครับผมเดินตรงมาจากทางเข้าเลี้ยวขวาก็เจอป้ายใหญ่ๆน้ำเงินน้ำเงินเลยนะครับโอเคขอบคุณมาก
ครับผมอันนี้ขอแจ้งแจ้งลูกค้าหน่อยครับลูกค้าท่านไหนที่จะมาซื้อนะครับคือมาติดต่อพนักงานแล้วก็
ครับผม
อ่าสั่ง booking เลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยืนรอเงี้ย จะไม่ได้ของพี่
อ๋อ booking นี่ต้องต้องทำยังไงครับ
ก็คือว่าเดินมาติดต่อพนักงานแล้วก็บอกว่าอยากได้รุ่นไหนอะไรเงี้ยพี่
สั่ง booking
แล้วก็ให้อ่าพนักงานหาของมาแล้วก็กดสั่งจองเลย
อืม อืมอืม
ไม่งั้นอ่ะจะโดนอ่าที่อื่นอ่ะเขาสั่งจองก่อน เราจะไม่ได้ของพี่
อ๋อต้องรีบมาจองก่อนเนาะ
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่บูธ ไอ ที City นะครับหรือว่าบูธเอ็ดนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาตามหาดูนะผมว่าบูธนี้จะมีการ์ดจอรุ่นไหนขายบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่ๆกันเลยนะครับครับผมพี่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ์ดจอตระกูล
ครับผม
สิบหก ซีรีส์กันเลยครับผม
สิบหกนะครับ ก็จะมีเป็นหนึ่งมีแค่หนึ่งหกหกศูนย์ Ti เลยครับ
ตอนนี้จะเป็นมี หนึ่งหกหกศูนย์ Ti ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมราคาเท่าไหร่ครับผม
rate จะอยู่ที่ประมาณหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับต่อเลยครับเรื่อยๆเลย
แล้วก็ก็ประมาณนี้เลยครับ ใช่ครับ เพราะว่าจะมีแค่หนึ่งหกศูนย์ Ti เลยครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพวก อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นแหละครับ
ถ้า อาร์ ที เอ็กซ์ ก็มีครับแล้วก็
โอเคครับต่อมาก็อ๋อก็คือ สิบหก ซีรีส์ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งหกศูนย์
ใช่ครับ
Ti
ใช่ครับ
โอเคครับต่อมาก็เป็นตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ เลยครับ
อาร์ ที เอ็กซ์ ก็จะมี อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ครับที่ยังพอเหลืออยู่บ้างครับจะเป็นของ Gigabyte ครับ
สองศูนย์หกศูนย์ครับ ของ Gigabyte ราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่ครับ แล้วก็มี Galax ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหมือนกัน
โอ้การแหลกก็หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหมือนกันครับผม
ใช่ครับแล้วข้ามไปก็เป็นสามศูนย์หกศูนย์เลย
ต่อมาครับเป็นสามศูนย์หกศูนย์ครับผม
สามศูนย์หกศูนย์จะเริ่มต้นที่สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับผม
ใช่ครับส่วนตัวแล้วก็จะเป็นตัวท็อปของ เอ็ม เอส ไอ X จะเป็นสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเป็นตัวท็อปนะครับสามศูนย์หกศูนย์
ใช่ครับ แล้วก็เป็นสามศูนย์หกศูนย์ Ti ซึ่ง rate ก็จะอยู่ประมาณสามหมื่นเก้าร้อยถึงสามหมื่น
สามศูนย์หกศูนย์ Ti
หนึ่งพันเก้าร้อย
สามหมื่นเก้าร้อยถึง เก้าร้อยครับผม
ถ้าเป็นสามศูนย์หกศูนย์ Ti นี่น่าจะมีเยอะหน่อยครับ ก็จะมีเป็นพวก Galax
สามศูนย์หกศูนย์ Ti จะมีเยอะเลยนะครับ
Galax Gigabyte ครับ ASUS Gigabyte ที่แทบจะมีทุกรุ่นเลย
กิกะไบต์มีแทบทุกรุ่นนะครับสามศูนย์หกศูนย์ Ti ที่บูธเอ็ดนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย ถึงสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเอง
ครับผม แล้วก็จะเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ
เริ่มต้นอยู่ที่สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
แล้วก็จะมีเป็นพวกซีรีส์ที่ท็อปหน่อยอย่างเช่น Aorus Master จะอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยก็จะเป็นพวกรุ่นท็อปนะครับระบายความร้อนดีโอเข้ามาจากโรงงานแรงขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ จะเป็น iShield เอ็กซ์ สี่
ครับผม
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับผม
rate จะอยู่ที่สี่หมื่นเก้าร้อยครับเริ่มต้น
สี่หมื่นเก้าร้อยเริ่มต้น
ของ Galax ครับสี่หมื่นเก้าร้อยแล้วก็จะมีของ
ครับผม
ASUS Strix ครับสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย
อืมของสติ๊ก
ใช่ครับ
สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย
ใช
ครับผม
่ครับ แล้วก็เป็นพวก Suprim ของ เอ็ม เอส ไอ ก็มีนะครับสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเหมือนกัน
โอ้สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยครับผมก็มีหลายรุ่นเลยนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็สามศูนย์แปดศูนย์
สามศูนย์แปดศูนย์ครับ
อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
ครับ
rate อยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ห้าหมื่นเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่น ห้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันเก้าร้อยบาทผมสามศูนย์แปดศูนย์นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti
สามศูนย์แปดศูนย์
rate จะอยู่ที่
Ti
ตัวถูกสุดจะเป็น Galax ครับ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย
เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับผมสามศูนย์แปดศูนย์
ใช่ครับ
Ti สามศูนย์
เอ็ม เอส ไอ Suprim จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย
อืมเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยนะครับของ Suprim
แล้วก็มี สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ
สามศูนย์เก้าศูนย์ครับ
จะมี ASUS Gigabyte Inno ที ซีเอ็ม
ASUS
เอส ไอ
โอ้โห
ทุกแบรนด์ราคาเท่ากันคือ
มีหลายแบรนด์เลย
เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย
เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับโอเคต่อมาขอเป็นค่ายแดงนะครับ
บาท
ต่อมานะผมเป็นค่ายแดงนะครับ
ค่ายแดงก็เริ่มต้นที่ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ rate จะอยู่ที่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
อ่าหกพันหกร้อย หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ เริ่มต้น
โอ้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยถือว่าราคาคุ้มมากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นตัว เอ็กซ์ ที เท่าไหร่ครับ
X เก้าร้อย
หนึ่งพัน
ก็จะหาอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน
อืมโอเคครับ ผมหกพันเจ็ดเอ็กซ์
จะอยู่ที่สามหมื่นสามพันเก้าร้อย
ที สามพันเก้าร้อย
ใช่ครับ แล้วก็เป็น หกพันแปด
หกพันแปดร้อย
หกพันแปด เอ็กซ์ ที อยู่ที่ อ๋อตอนนี้น่าจะหมดแล้วครับ หกพันแปดเอ็กซ์ทีใช่ครับ
ตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ หกพันแปดร้อย ที่หมดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ได้เหลือเป็น หกพันเก้า เอ็กซ์ ที เลยจะอยู่ที่
หกพันเก้า เอ็กซ์ ที
เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
ใช่ครับ ของ เอ็ม เอส ไอ ตัว Gaming X แล้วก็จะมีตัวเริ่มต้นจะเป็นของ
อืม
Power Color จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าตัวไหนนะครับ
ใช่ หกพันเก้า เอ็กซ์ ที
โอ้ เลย
ใช่ครับ
หกพันเก้า เอ็กซ์ ที ราคาเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ห้าพันเก้าร้อยบาทรุ่นไหนนะครับ
เอ่อเป็น Power Color Red Devil ครับ
Power Color Red Devil
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เงื่อนไขก็คือเหมือนเดิมก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งใบ
ใช่ครับศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมครับ
ได้ด้วย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนได้นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
มีบังคับประกอบไหมครับหรือว่าสามารถ ซื้อได้หนึ่งคนต่อหนึ่งใบได้เลย
หนึ่งคนต่อหนึ่งใบครับ แล้วก็เป็นนับจากบัตรเครดิต
อ๋อแล้วก็
ถ้าเกิดจะรูดศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืมแล้วก็มีจำกัดจำนวนต่อวันไหมครับ หรือว่าจนกว่าของจะหมด
ไม่มีครับจนกว่าของจะหมดเลย
อ๋อ โอเคครับในส่วนของบูธเอ็ดก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับก็อยู่ที่บูธ เจ บี แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามราคาการ์ดจอแล้วก็รุ่นการ์ดจอที่ เจ บี มีขายอยู่เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ กันนะผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
ลองดูเป็นตัวไหนดีครับวันนี้
เป็นเอาเป็นราคาต่ำสุดแล้วกันครับโอเค
ครับก็หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ก็มีเริ่มต้นอยู่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยนะครับจะเป็นของ ASUS ครับ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทของ ASUS นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับต่อมาก็เป็นพวกไล่มาเลยไล่ตาม step มาเรื่อยๆเลยครับเอาเท่าที่มีขายใช่
จะมีเอ่อที่มีขายก็นอกจากหนึ่งหกห้าศูนย์ก็จะมีเป็นหนึ่งหกหกศูนย์นะครับก็
หนึ่งหกศูนย์ครับผม
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยครับตอนนี้
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยครับ
ใช่ครับ ก็กระเถิบขึ้นมาก็จะเป็นสองศูนย์หกศูนย์ครับซีรีส์สองพัน
สองศูนย์หกศูนย์ครับผม
ก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยตัวหนึ่งหกศูนย์
พัน
Super กับ Ti ไม่มีใช่ไหมครับ
เอ่อหนึ่งหกศูนย์ซูเปอร์มีครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งหกศูนย์ เอส ราคาเท่าไหร่ครับ
ซูเปอร์จะเริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งสี่ร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ต่อมานะครับก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Ti นะครับมีไหมครับ
หนึ่งหกหกศูนย์ Ti มีอยู่ครับ
ครับผม
ก็ตัวเริ่มต้น ตัว Ti นะครับ เริ่มต้นจะอยู่ที่สองหมื่นเก้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าร้อยโอเคครับถือว่าราคาดีเลยนะไม่ถึง
ใช่ครับ
สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ใช่ครับก็ต่อมานะครับจะเป็นตระกูลเอ่อซีรีส์สองพันที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ
สองพันนี้มีแต่สองศูนย์หกศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีแต่สองศูนย์หกศูนย์ครับ
แล้วก็ข้ามมาเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์เลยเนาะ
เอ่อกระเถิบขึ้นมาก็จะเป็นสามศูนย์หกศูนย์ครับใช่
เฮ้ย สามศูนย์หกศูนย์โอเคอ่ะสามศูนย์หกศูนย์
ก็สามศูนย์หกศูนย์จะเริ่มต้นที่สองหมื่นหกเก้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันเก้าร้อยโอเคครับไม่ถึงสามหมื่นครับผม
ใช่ครับเป็นตัวธรรมดานะครับ ถ้าตัว Ti จะเริ่มต้นอยู่ที่สามหมื่นสองเก้าร้อยครับ
สามศูนย์หกศูนย์ Ti สามหมื่นสองพันเก้าร้อยโอเคครับต่อมาเลยครับ
ใช่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ก็ตัวธรรมดานะครับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวธรรมดา
จะเริ่มต้นอยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยโอเคครับ
ใช่ครับถ้าเป็นตัว Ti ก็จะเริ่มอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งเก้าร้อยครับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยโอเคครับ
ก็ต่อมานะครับจะเป็นสามศูนย์แปดศูนย์นะครับ
สามศูนย์แปดศูนย์นะครับ
สามศูนย์แปดศูนย์ก็เริ่มต้นอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ
สี่หมื่นเก้า
ห้าร้อยครับ
เก้าพันห้าร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็กระเถิบขึ้นมาก็จะเป็นตัว Ti นะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที
สามศูนย์แปดศูนย์ Ti
่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
ต่อมาเรามาดูรุ่นแรงๆตัวท็อปกันนะผมสามศูนย์เก้าศูนย์
ใช่ครับแล้วก็ต่อไปเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็เป็นสามศูนย์เก้าศูนย์นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นถ้วนพอดีเป๊ะเลยครับ
หนึ่งหมื่น ถ้วนพอดีครับผม มีตัว Ti ไหม
ใช่ครับ ตัว Ti ไม่มีครับ ตอนนี้มีแต่ตัวธรรมดาใช่
ไม่มีนะครับก็ถือว่าราคาที่ เจ บี ราคาดีอยู่นะครับเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาดูค่ายแดงกันค่ายแดงค่ายแดง
ได้ครับ ค่ายแดงก็จะมีเริ่มต้นเป็น
เริ่มเลยครับ หกพันหกร้อย ยังไม่ เอ็กซ์ ทีใช่ไหม
ร้อยครับ ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็จะมีเริ่มต้นเป็นตัวธรรมดาครับหก หกพันหกร้อยตัวธรรมดาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นสี่ร้อยครับ
สองหมื่นสี่ร้อยครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ ที
เอ็กซ์ ที
จะเริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นสองพันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยโอเคครับ
ใช่ครับ ต่อมาเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อยนะครับ
อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อยนะครับ
ก็จะมีตัวตัวเริ่มจะเป็นตัว เอ็กซ์ ที เลยครับก็ราคาจะอยู่ที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ตัวอ๋อ สกุลหกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นสามพัน
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นหกแปดศูนย์ศูนย์นะครับ
หกแปดศูนย์ศูนย์
ก็มีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว เอ็กซ์ ที เลยถ้าตัวธรรมดาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่สี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ครับผม สี่หมื่นสองพันห้าร้อยตัวธรรมดา
ใช่ครับ ถ้าเป็นเอ็กซ์ทีก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับ
หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ที ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ จะมีเป็นหกพันเก้านะครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็น ไอ หกพันเก้า
ไอ หกพันเก้าครับก็จะมีเริ่มต้นเป็นตัว
นะครับ
เอ็กซ์ ที เลยครับ
เริ่มเป็นตัว เอ็กซ์ ที เลยนะครับ
ใช่ครับก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยครับ
ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยถือว่าราคาน่าสนใจมากเลย
ใช่
แล้วก็หนึ่งคนต่อหนึ่งการ์ดเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ก็คือยื่นบัตรประชาชน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เราจะยังไม่ได้ขายแยกครับช่วงนี้เพราะว่า
ครับ ยังไม่ได้ขายแยก
ใช่ครับ
มีบังคับประกอบไหมครับ
ก็จะมีเป็นบางตัวครับที่สินค้ามีน้อยก็จะบังคับไว้สำหรับให้ลูกค้ามาประกอบเป็นคอมเซ็ตครับ
อ๋อ อ๋อครับ ตอนนี้สินค้ามีน้อยนี่มีเป็นรุ่นไหนบ้างครับ พอจะทราบไหม
ก็จะเป็นพวกตัว ASUS TUF หรือพวก Galax อะไรพวกนี้ครับของจะมีเข้ามาไม่ค่อยเยอะครับ
อ๋อครับ แล้วในงานนี้การ์ดจอซีรีส์ไหนขายดีสุดครับที่ เจ บี
ถ้าซีรีส์ที่ขายดีสุดจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตระกูล สามพัน ครับจะขายดีครับออกไปหลายใบเลย
สามพันน่าจะสามศูนย์หกศูนย์ขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆเลยนะครับ
ได้ครับผมมากครับ
ครับ ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับพาเดินชมราคาการ์ดจอวันนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างราคาคุ้มมากเลยนะผมเมื่อเปรียบเทียบกับราคาในตลาดออนไลน์นะผมซึ่งราคาถูกกว่าวัน สามถึงห้าพัน บาท หรือว่าบางรุ่นเนี่ยถูกกว่าเป็นหมื่นเลยก็มีนะครับถ้าสนใจก็สามารถมาดูได้นะถ้าผมลงคลิปวันนี้ทันนะครับแต่ถ้าผมลงไม่ทันสามารถดูเป็นแนวทางคร่าวๆได้นะผมถ้างาน COMMART รอบต่อไปก็สามารถเก็บเงินมาซื้อกันได้นะครับโอเคก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ